แล้วผู้บาดเจ็บไปนั่นไป
บางพี
ตำรวจ
บางพีสามศูนย์
บางทีสามศูนย์เปลี่ยน
กรณีผู้เสียชีวิต หน่วยงานใดวยี่ห้า
ทราบศูนย์ศูนย์ห้าจากบางทีเปลี่ยน
สองเปลี่ยน
ศูนย์ศูนย์ห้าสองไปข้อความ กรณีสูงวัยใช่เลยโอโซโอเค หมู่บ้านไลมอนปาร์ค บางปลาสิบสองร้อยเวรสามศูนย์ท่าน อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรวะเนี่ย ท่านสุนทรภรณ์จ้าตุ้ม ไอ้วอสิบห้าที่หมายเปลี่ยน
ทราบรับทราบเปลี่ยนขณะนี้อยู่ระหว่างมสี่ภายในประปาสิบสอง
ทราบศูนย์ศูนย์ห้ารับทราบอยู่ว่างไว้พาที่หมาย มีประกันนะศูนย์ศูนย์ห้า
ผมมาสิบห้าพี่ ครับผม
ศูนย์ศูนย์ห้าทราบ พันตำรวจโทสุนทรภรณ์จ้าตุ้ม ร้อยเวรสามศูนย์เปลี่ยน หัวตะมา หัวตะมา มาใหม่